สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเรามาแนะนำรถกระบะมือสองราคาประหยัดนะคะ รถกระบะแคปเปิดได้ค่ะ สภาพสวยพร้อมใช้งานขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปกันได้นะคะ ทุกท่านเอาไปใช้งานประกอบอาชีพได้สบายๆค่ะ ในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ Ford Ranger ปี ศูนย์ห้า แคปเปิดได้ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ เลี้ยวง่าย ขับขี่สบายเบาๆ ภาษีพรบปี หกหก เล่มเอกสารชุดโอนมีครบค่ะ แคปเปิดได้กว้างๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับการใช้งาน ระบบแอร์เย็นฉ่ำ วิทยุติดครบ ล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางยังใช้งานได้อีกยาวนะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ กระบะปูแม็กไลเนอร์นะคะ ฝาท้ายเปิดได้ สภาพสีรอบคันก็ตามรูปนะคะ โดยรวมยังสวยอยู่ค่ะ ภายในสะอาด ภาษีพรบนะคะ หกหก ค่ะ เดือนตุลานะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มีบริการส่งถึงที่ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ โทรคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนัดดูรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ เพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวท่านนะคะ ได้ตรวจสอบเอกสารและสภาพของรถด้วยตนเองนะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ